สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ครับ มีรถปรับสภาพเข้าใหม่หนึ่งคันครับวันนี้เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบสาม ครับ สีเทาดำ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากครับ ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ ต้องเรียนตามตรงนะครับ คันนี้มีการเก็บสีมาแล้วรอบคันครับผม เราขายอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เราไปรับชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ คันนี้ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมครับ ส่วนรูตรงนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหามาปิดให้ครับ ไม่ต้องห่วง มีแน่นอน รถไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดครับ เก็บสีมารอบคันแล้วคันนี้ ไฟตัดหมอกมีให้คู่หน้าครับ แก้มหน้าแนบชิดกับกันชนหน้าครับผม มีไฟเลี้ยวมาให้ อยู่ตรงแก้มซุ้มล้อครับ เรามาดูภายในซุ้มล้อกันดีกว่า ภายในเม็ดอาร์คซุ้มล้อเบ้าโช้คเดิมๆครับ สวยๆครับ ซีล สวยๆเดิมๆเลย ส่วนยางน่าจะหมดสภาพแล้วครับ เดี๋ยวทางเราทำการเปลี่ยนให้ครับ ได้เป็นแม็กอัลลอยสี่รูร้อยครับตัวนี้ ล้อแม็กไม่มีริ้วรอยครับผม กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ได้ฟิล์มมาแล้วรอบคันเลยครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่ม แล้วเรามาดูโครงสร้างภายในกันบ้างครับ ภายในเสา เอ น็อตไม่เคยขยับครับ สวยๆ ใสๆครับ ทางเพชรยนต์เราการันตีให้อยู่แล้วครับเรื่องนี้ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยขันครับ แผ่นเพจตัวหนังสือคมๆครับ ไม่เคยถอดเปลี่ยนมาก่อน เหลี่ยมสันยังดูสวยงามครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับผม มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับคันนี้ สวยๆไปเลย ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครับ มีโลโก้ Toyota Vios ตัว E ชัดเจนครับ ครบทุกจุด มีไฟทับทิมให้สองดวง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ต้องบอก ต้องบอกเลยครับว่าโครงสร้างเดิม ให้ดูรอยซีลรอยอาร์คครับ เดิมๆครับ ร่องน้ำสวยๆ ฝาหลังน็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยแกะครับ ซีลยังเดิมสวยอยู่ครับ นี่ครับ เพียงแต่ว่าคันนี้อาจจะทำสีมารอบคัน แต่โครงสร้างเดิมครับ ร่องน้ำสวยๆเลย เม็ดอาร์คเดิมๆ ภายในห้องเก็บของกว้างครับ กว้างขวาง โอเค หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ซอยเสรีไทย หกแปด แยกหนึ่งครับ เข้ามาได้ทุกวันทำการเลย เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันบ้างนะครับ มาดูกันที่แผงประตูหน้าก่อนเลย ภายในตกแต่งเป็นทูโทนนะครับ สีน้ำตาลผสมกับสีครีมครับ กระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย เซ็นทรัลล็อก มีให้พร้อมครับ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดครับ เสา A ครับ ให้ดูสภาพโครงสร้างภายใน สวยแค่ไหน น็อตไม่เคยขันครับ สติกเกอร์ลมยางมีให้ครบเลย พวงมาลัย สามก้านตาโตโยต้าชัดเจนครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้สองใบครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ด้วย เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่าน้อยมากครับ สำหรับรถปีนี้ ช่องแอร์เย็นฉ่ำครับ ไม่ต้องห่วงเลย เปิดมาหายร้อนแน่นอน แอร์ได้เป็นระบบแอนะล็อกนะครับ ปรับได้สี่ระดับวิทยุ ซี ดี ใช้ได้ปกติครับ
I'm Nancy นวรัตน์วงศ์อาร
เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ครับ แบบขั้นบันได หรือจะปรับมาเล่นเองก็ได้นะครับ เล่นเกียร์หนึ่ง สอง สามก็ได้ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้พร้อมครับ ไฟตัดหมอกหลังก็มี ต้องบอกเลยว่าภายในดูใสสะอาดมากครับ สวยๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะกันชัดๆ อันนี้เป็นสภาพเบาะคู่หน้าครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าทั้งคันเลย สวยๆแบบนี้ครับ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่น นี่ครับ สวยๆทั้งคันเลยครับ เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อ โอเคครับ เรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องเสียงดีมากครับ นิ่งกริบเลย เดี๋ยวเริ่มมาที่ฝากระโปรงก่อนเลยครับ อย่างที่บอกตอนแรกครับ รถคันนี้ต้องมีการเก็บสีมา ฝาน็อตเลยมีการขยับนิดนึงครับ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินรอยอะไรประมาณนี้ครับ ให้ทีมช่างได้เก็บสีเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกว่าฝาเดิมแท้แน่นอนครับ มีตาโตโยต้าติดอยู่ชัดเจน ร่องลึกๆแบบนี้ครับ สติกเกอร์มีอยู่ครบเลยครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์แอร์ สวยๆครับ เม็ดอาร์คเบ้าโช้คเดิมๆครับ ตาปั๊มยังอยู่ครับ สวยๆลึกๆ ให้ดูชัดๆเลย จะเป็นประมาณนี้ครับ คานหน้าสวยๆ เบ้าโช้คเดิมๆครับ รอยเม็ดอาร์คคมๆเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงครับ เสียงนิ่งครับ น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มครับ เครื่องใสๆเลย โอเคครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์หาผมได้โดยตรงเลย หรือพี่ๆท่านใดอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มาได้ทุกวันทำการเลย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ